สวัสดีครับ ผมลุงพาหลงเช่นเดิมนะครับ เมื่อเช้าก็พาไปหลงกันนะครับ ตกเย็นก็ไม่รู้ใครเอามาฝากนะครับ ตั้งไว้บนโต๊ะนะครับ นี่ เอาแบบนี้เลยกัน นี่ อันนี้นะครับ โอ้ ไม่ใช่ลังสาดนะครับ ไม่ใช่ลองกองนะครับ แต่เป็นลูกดูกู ดูกูนะครับ ดูกูก็เป็นผลไม้ประจำถิ่นแถวนี้เหมือนกันนะครับ ดูกูคือต้นกำเนิดของลองกองนะครับ จะเป็นดูกูนะครับ เขาว่ากันนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถูกผิดประการใดนะครับ แต่เขาว่ากันคือต้นกำเนิดของดูกูนะครับ ก็จะมาจาก ไม่ใช่ ต้นกำเนิดจากลองกองนะครับ ก็จะมาจากต้นดูกูนะ ลูกดูกูนะครับ ไม่ใช่ลองกองนะครับ ดูกูก็นี่รู้สึกว่าจะเป็นลูกเล็กนะครับ เป็นพวงๆ แบบนี้นะ โอ้โห ร่วง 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 ร่วงนะครับ ลูกเล็กนะ ที่จริงดูกูลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มาก ถ้าต้นใหญ่ๆ นะครับ ก็เนื้อไม่มาก รสชาติจะเปรี้ยวนะครับ แต่ที่เยอะก็คือเม็ดนะครับ เม็ด <laughs> คือทุกยวงของอะไรเขาเรียกทุกอันนะครับ ก็จะมีแต่เม็ดนะครับ ก็เนื้อก็ไม่หนาเท่ากับลองกองหรือว่าลังสาดนะครับ แต่ถ้าลังสาดจะกินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จะทานนี้ไม่ได้ครับ ก็เขาพอได้มาลูกลังสาดแล้วเขาจะเก็บเอาไว้สักคืนสองคืนครับ ให้เปลือกมันอะไรอะ มันยุบ หรือว่าให้มันนั่นนะครับ หรือว่าให้ลืมต้น เพราะว่ามันจะไม่มียางมากนะครับ นะ ลูกดูกูนะครับ เนี่ย ดูกูนะครับ นี่ นี่คือดูกู ลองกองก็อีกแบบหนึ่งนะครับ รสชาติก็ วิตามินซีดีมากครับ <laughs> คือ อร่อยจริงๆ นะครับ <laughs> อร่อยมาก ก็เป็นผลไม้ที่ว่าเริ่มจะหายากเช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่นิยมปลูกกันนะครับ ที่มันยังหลงเหลืออยู่คือมันจะอยู่ประมาณท้ายๆ สวนหรือว่าตีนขอบเขาเลยแบบนี้ ตีนเขาเลยแบบนี้คือเป็นนะ คือมัน ไม่เป็นความอะไร ไม่เป็นอะไรที่นิยมนะครับ เขาว่ารสชาติของมัน รสชาติเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เม็ด แต่บางคนก็ชอบเป็นดูกูนะครับ ดูกู ดูกู ดูกูคือชื่อของมันนะครับ ไม่ใช่คำหยาบนะครับ นี่ครับ คือลูกดูกู ดูกู ก็จะมีก็ดูกู ลองกอง ลังสาด ส่วนลังสาดรู้สึกว่าจะมีสองชนิด หรือประมาณสองชนิดนะครับ ลังสาดนะครับ อีกชนิดหนึ่งรู้สึกว่า เรียกว่าดูกูน้ำหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ ปกติก็จะเจอประมาณดูกู แล้วก็นานๆ ทีดูกู แล้วก็ลูกลังสาด แล้วก็ลองกองนะครับ โอเค นั่นคือดูกู ภาษาถิ่นเขาจะเรียกว่าดูกูนะ ภาษากลางก็ประมาณดูกูนะครับ <laughs> ว่าไม่มีชื่ออื่นแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็นำเสนอลูกดูกูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยครับ เพื่อว่าจะได้สร้างคลิปใหม่ๆ ให้ทุกคนได้มาชมมาดูกันนะครับ วันนี้ก็ลุงพาหลงก็ขออนุญาตสวัสดีครับ